คือแรงบันดาลใจของผมก็คือแบบผมอยากกลับไปอยู่ร่างเดิมแล้วผมทุกคนใครยังไม่เคยเห็นร่างเดิมเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม เห็นไหม สวัสดีครับผมสวัสดีสำหรับชาว Golfrittiii นะครับผมเดือนนี้ก็เป็นเดือนกรกฎาคมแล้วผมเป็นตอนเช้าของวันที่1นะครับผมเดือนนี้ผมมี challenge กับตัวเองว่าผมจะ ลดน้ำหนักนะครับก็คือผมตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เดือน นี่กรกฎา สิงหากันยา3 เดือนนะครับผม มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมผมจะอัดคลิปแบบนี้ทุกๆวันนะผมวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับเป็นวันแรกเป็นวันแรกนะครับผมอ่ะคือแรงบันดาลใจของผมก็คือแบบผมอยากกลับไปอยู่ร่างเดิมแล้วผมทุกคนใครยังไม่เคยเห็นร่างเดิมเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม เห็นไหม ครับดีไหม อ่ะดูอีกอยากอวดครับผมว่าเคยผอมไหมครับนี่ อ๋อโอเคพอ ครับผมก็คิดว่า ผมก็จะทำหลายๆวิธีผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่ามีวิธีไหนบ้างผมก็จะมีแบบ IF บ้างที่จริงแบบมีรุ่นพี่ผมแบบแนะนำให้กินคีโตแต่ผมแบบนี่น่าสนมากเลย แนะนำให้กินคีโตแต่ผมแบบไม่ไหวจริงๆคีโตอ่ะผมรู้สึกมันยากไปมาดูน้ำหนักผมว่าตอนนี้ผมจะเท่าไหร่นะครับผมไปมาดูกัน นี่ก็เป็นที่ชั่งน้ำหนักคู่ใจของผมนะผมเปลี่ยนที่ชั่งน้ำหนักมาประมาณ5 ครั้งแล้วยังไม่ผอมเลยนะครับมาดู ว่าผมน้ำหนักเท่าไหร่กันตอนนี้ น้ำหนัก 98.5 ผม น้ำหนักตอนนี้ผม 98 ผมเป็นน้ำหนักที่เยอะมากๆนะครับ เยอะมากสุดในชีวิตแล้วจริงๆก็คือแบบตอนที่ผอมตอนนั้นผมน้ำหนักประมาณ60 68มั้ง68ไม่เกิน70ไม่เกิน73 72อ่ะตอนที่แบบตอนนั้นนะผมตอนมหาลัยผมมาดูว่าผมว่า3 เดือนนี้เป้าหมายผมจะสำเร็จไหมครับผมขอลงมาที่80พอ3 เดือนเนี่ยผมขอลงมาที่80ตอนนี้98นะผมก็ จาก98เหลือ80มาดูนะผมว่าจะเป็นยังไงให้ผม โอเคนะครับวันนี้วันแรกสำหรับการ ลดน้ำหนักแบบจริงจังนะครับผมยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกด sub ซ่องวะ sub ซ่องวะอย่าลืมกด subscribe นะครับผมช่อง Golfrittiii นะครับผมไป bye Day 1นะผมสำหรับเช้านี้ผมทาน ผัดผักนะครับผมน้ำมันมะกอก <laughs> ไม่ใช่น้ำมันปกตินี่แหละครับแล้วก็ ข้าว200 กรัมนะครับ ทุกคนครับผมตอนแรกว่าจะกินจานเดียวแล้วผมไม่รอดครับ อันนี้คือรอบสอง <laughs> นี่ขอมานิดนึงขอผักเพิ่มอีกนิดนึงนะข้าวแบบน่าจะประมาณ50 กรัมได้ครับผม เอ้ยคือแบบผมคิดว่ามื้อเช้ามันเป็นมื้อที่สำคัญนะครับ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญเราควรจะให้ความสำคัญกับมันเพราะเราต้องออกไปทำงานนะผมฉะนั้นเราจะไม่อดมื้อเช้านะครับผมนี่ วันนี้เริ่มต้นที่ดีนะครับ ไปต่อครับผมคนจะผอมครับแฮชแท็กวิธี เดี๋ยวหาแฮชแท็กดีกว่าไปต่อ คิดก่อน ทุกคนครับผม ตอนนี้ผมหิวอ่ะ ผมอยากกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร ทุกคนมารอดูนะผมว่าจะกินอะไร แต่ขอให้แบบหิวจนทนไม่ไหวจริงๆก่อนจะไปหาของกินนะครับ ตอนนี้ยังอดทนได้อยู่ครับก็แบบกินน้ำเปล่า แต่จริงๆตอนแรกอยากกินชาไทยมากๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ได้สปอนเซอร์นี่ผมอยากกินน้ำเปล่าผมจะ tie-in ไม่ได้นะครับนี่ ทุกคนครับผมมา เอาวันนี้สรุปไม่ใช่สรุป อาหารที่เข้าปากผมอีกมื้อหนึงก็คือเนี่ยผมสลัดโรลนะผมไอ Oh my god โอเคครับผมสลัดโรลครับผมแค่นี้ครับผมน้ำมันย้อย
การทุกอย่าง
นี่ครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้าย ไม่น่าต้องเป็นมื้อสุดท้ายของสำหรับวันนี้ครับ ก็สั่งเป็นวุ้นเส้นต้มยำเย็นตาโฟไปครับผมมื้อเย็นนี้นะครับ โอเคผมผ่านไปนะครับ day 1สวัสดีครับผมสำหรับเช้าวันที่2นะครับผมของการลดความอ้วนก็เมื่อคืนก็ผ่านไปด้วยดีครับผมก็ รู้สึกว่าตื่นมาแล้วรู้สึกผอมมากๆเลยตอนนี้คือมันรู้สึกผอมจริงๆนะทุกคน หยอกๆครับผมก็เช้านี้ผมก็ทานนี่ครับผมไม่รู้ว่าภาษากลางมันเรียกว่าอะไรแต่เนี่ยคือแบบผัดมะนอยใส่หมูอะไรเงี้ยคือเป็นผัดผักผมเอากับข้าวกล้องนะก็ไม่ได้กล้องมากขนาดนั้น ก็มีข้าวแต่กินข้าวแบบ150 กรัมเมื่อกี้ไปชั่งมานะครับผมก็วันนี้ก็ยังไงก็จะตั้งใจอีกหนึ่งวันที่ต้องตั้งใจทุกๆวันแหละยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังลดน้ำหนักนะครับผมอันนี้คือ day 2นะครับผมโอเคผมทานข้าวก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวถ้ากินอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังอีกครับ bye อันนี้ผมก็เป็นกาแฟอันนี้เป็นอาหารมื้อที่2ของวันนะครับ day 2นะครับ ฮะอันนี้ก็กำลังทำคลิปลดความอ้วนอยู่พี่เดีย นารีวันนี้มากับพี่เดียนะครับนี่อันนี้คือสั่งเป็น ลาเต้หวานน้อยครับเจียว สำหรับเมนูที่3ของวันก็เป็นสุกี้แห้งนะครับ ทุกคนครับผม วันนี้ผมหลุดกินเงาะไปหนึ่งลูกครับผมมันหวาน แต่จะกินลูกเดียวพอคือเป็นคน ก็เป็นคนชอบกินเงาะมากๆเลยแต่ก็ต้องกินได้แค่นี้แต่เย็นนี้จะกินแตงโมนะครับ สำหรับ day 2นะผมก็โอเคยังโอเคอยู่ยังรู้สึกแบบไม่ได้หิวอะไรมากยังไม่ได้กระหายแบบ บ้าคลั่งก็โอเคยังแบบอดทนได้เลยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นที่ผมกินนะครับก็มีอันนี้คือที่บ้านก็จะเตรียมไว้ยิง มีไส้ทอดนะครับพี่ตุ่นซื้อมาให้นะครับแต่ผมก็จะเลือกกิน บางอย่างแล้วก็อันที่แบบก็คือไส้ทอดอาจจะกินแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆวันนี้เรามีนัดสุขหันษากันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันแต่ผมก็จะเลือกที่แคลมันน้อยที่สุดนะครับ เข้าเซเว่นนะผมก็นี่เป็นวันที่2อันนี้คือเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะกินในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีสุขหันษาครับผมปกติผมก็จะกินเยอะแต่ตอนนี้เข้าโลคอมวอนก็คือกินแค่นี้ไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับผม ฝาก ทุกคนครับ ตอนนี้คือแบบเกิดปัญหาคือผมหิว อยากกินข้าวแล้วอะแต่แบบตอนนี้คือแบบกินทาโร่ไป ตอนแรกตอนที่ไปซื้อก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเอาอยู่ไหม ลองดูนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบ5 ทุ่มแล้วผมคือไม่รอดครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ คือครั้งนี้โอเค วันนี้คือแบบ คือผมอ่ะกินซุกี้มาตอน4:30ใช่ไหมตอนที่กินซุกี้อ่ะแล้วก็คิดว่ากินทาโร่น่าจะโอเคอยู่ท้องแต่มันไม่อยู่ท้องผมก็คือหิวก็คือแบบให้แม่ซื้อมาให้นะครับผมเมื่อกี้แม่ไปตลาดพอดีก็เลยแบบให้ซื้อแบบวุ้นเส้นน้ำตกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แต่กินสองคนกันน้องผมแต่ผมก็กินเยอะที่สุดเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับผม day 3แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมเป็นมื้อเช้านี้ก็ กินเนี่ยผมรู้จักจอผักกาดไหมครับผม อันนี้คือพ่อผมทำไว้ให้ครับผม ก็คือกินกับนี่แล้วก็มีพริกแห้งคั่วเหรออะไรเงี้ยแหละก็กินวันนี้กินข้าวเหนียวนะครับผม ก็ วันนี้ครับผมเราจะพร้อมกันกินอีกนะครับ bye bye ทุกคนครับลืมบอกครับจริงๆตอนเช้านี้ผมตื่นมาแล้วผมทานเงาะด้วยผมกินเงาะไปประมาณ20ลูกได้นะครับผมคือแบบผมเป็นคนชอบกินเงาะมากๆแต่ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะเลือกเวลากินว่าควรจะกินตอนเช้าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ใช้เพราะวันนี้ก็ต้องไปทำงานใช่ไหมเราก็จะได้ใช้แบบพลังงานไปเลยตอนเช้าก็เลยเลือกกินเงาะตอนเช้าประมาณ20กว่าลูก20ประมาณนี้ นะครับโอเคครับบายทุกคนครับทุกคนครับผมอยากกินเค้กก้อนนี้มากเลย โอ้ยอยากกินว่ะ กินถึงไม่กินดีวะ กินหรือไม่กินดีวะ ตอนนี้ยังไม่กินครับผมตัดสินใจว่าไม่กินครับ แล้วผมอันนี้ก็ ผมระหว่างวันผมเลยกินผลไม้ผมแตงโมนะผมซื้อมา1ถุงนะครับที่ตลาดนี่แตงโมปอกเปลือกแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นอันที่2ของวันนี้แต่จริงๆเนี่ยบอกว่าผมมากินชาไทยของน้องสาวผมอะดูดไป1คำแล้วก็กินหมูปิ้งไป2ไม้คือกินหมูปิ้งไม้5 บาท2ไม้ครับผมลืมถ่ายให้ดูครับ ว่า แล้วผมวันนี้ก็เป็นอันที่3แล้วผมของวันแล้วผมอยากรู้สึกอยากกินกล้วยผมก็ จะกินกล้วยอันนี้ผมแต่จะพยายามกินไม่ให้หมดนะครับ จนหมดแล้วครับทุกคนดูดิ แต่ผมไม่กินหมดผมเหลือไว้แค่นี้ครับ เป็นอันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเย็นนะครับผมก็แต่ผมเน้นกินอันนี้2อย่างนี้แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็กินแบบอย่างละชิ้นละชิ้นนะครับผม เสร็จแล้วก็มีไอศครีมนะครับครับผม day 3ครับ
เนี่ยอย่างได้ปกติ
วันนี้ก็วันที่4นะครับก็ อันนี้เป็น cheat day ผมเป็นวันอาทิตย์นะครับก็คือที่จริงกินตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่ลืมแบบลืมอัดทั้งหมดเลยครับเพราะว่าลืมไปว่าลืมว่าต้องอัด ก็คือตอนเช้ากินเขากินอย่างเหรอตอนเช้าผมกินกาแฟไปแก้วหนึ่งผมเป็นออคอฟฟี่นะครับคาปูชิโน่ปั่นแล้วก็มีตอนเที่ยงเป็น ผัดเผ็ด ไก่เนาะ ตอนนี้เป็นผัดเผ็ดไก่นะครับผมแล้วก็ตอนบ่ายก็กิน ก็ไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับก็มากินทีตอนเย็นตอนนี้เลย โอ้ยมีแฟนตัวว่า นี่ก็เป็นย่างเนยนะครับแล้วก็ ส้มตำถาดหมูจุ่ม
ย่างเนยไม่เหลือแล้ว
ย่างรวม นี่กินข้าวนะครับผมนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปหาของหวานกินต่อครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ก็วันที่6แล้วนะครับ แล้วของวันนะผม for 65 กิโลนะครับผมวันนี้เช้าก็กินผักนะครับผมกับข้าว150 กรัมนะครับนี่ แล้วก็ ผมเริ่มต้นวันใหม่ครับบายอาทิตย์ที่2นะครับบาย อันนี้เมนูที่2ที่เข้าปากของวันนี้ผมก็เป็น นมปั่นนะผมก็สั่งเป็นหวานน้อยมาครับก็เป็น นมปั่น <laughs> ไม่ต้องดิบนะครับบาย
เลยนะว่าเขาจีบใครหรือเขาเป็นแฟนใครเขาคบใคร
ผมก็ อันที่ 3 ผมก็เป็นแตงโมผมกินแตงโมหิวข้าวคือตอนแรกคือผมหิว
เราไม่เคยรู้เลยนะแต่วันนี้เราจะได้มารู้พร้อมกับเพื่อนๆที่นั่งดูอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เครื่องจับเท็จจะต้องมาแล้วก่อนจะตอบนะพายุต้องคิดดีๆเพราะว่ามันมีผลกับมือของพายุมากมือพายุอาจจะใช้งานไม่ได้สัก5 นาทีเลย
น้ำเปรี้ยวๆอยากกินแบบชามะนาวอย่างแต่มันก็หวานเพราะเรากินแบบน้ำหวานไปใช่ไหมก็เลยแบบ กินนี่ผมน้ำเปล่าแล้วก็แตงโมนะครับ
ขนาดนั้นเลย
ขายครัวซองจ้ะค่ะวันนี้ไม่กินอะไรมาก
นี่ครับผม
แล้วก็ครัวซอง
กิน choco stick นะครับไป2อันครับ
ครัวซองเต็ม
หิว มื้อเย็นวันนี้ก็เป็นสุกี้แห้งทะเลนะครับ วันนี้ครับผมวันนี้ก็วันที่6แล้วนะครับโอ้แสง morning นะครับผมนี่วันนี้เช้าก็เป็นนี่นะผมข้าว150 กรัมกับผัดผักนะครับ เดี๋ยวไงอัปเดตต่อนะครับบาย ทุกคนครับ อันที่สองมื้อสองผมคือนี่นม ไม่เปิดนะผมไม่เปิดนะผมเอ้ย กินนมคือไม่ได้กินหวานมา <laughs> สักพักหนึ่งแล้วพอมากินนมนี่โคตรหวานแบบหวานมากๆแต่เมื่อก่อนกินก็ไม่รู้สึกหวานแต่อันนี้มันรู้สึกหวานหวานหวานมากเลย ผมอยากกินแบบอะไรนมๆอ่ะผมก็เลยซื้อนี้มากิน ครับผม
พร้อมปรับตัวและเปิดใจครับ ยังไงก็รอด
อันนี้เมนูที่ 3นะผมเค้กนมสดนะครับ
เปลี่ยนเลย ปัง มิตรผลน้ำเชื่อมพร้อมปรุงให้ร้านพร้อมปัง
ไม่อยากกินอ่ะ ขอหน่อยเถอะ สวัสดีครับ Day 7นะครับก็เช้านี้วันที่7แล้วนะครับ เช้านี้กินผัดวุ้นเส้นกะหล่ำนะครับผมแล้วก็มันไม่มีหมูนะผมต้องไปหาโปรตีนเพิ่มข้างนอก บายวันนี้มีอะไรกินเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกนะ อันนี้สิ่งที่เข้าปากผมอันที่2ผมของวันนี้ก็คือเอแคร์นะครับต้องมาชิมนะครับนี่คือทำสูตรใหม่นะครับผม เมื่อกี้กินไปแล้ว2ชิ้น ก็จะกินอีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่3นี่มาใหม่นะครับ มาตามกันได้ผมชาโลเบเกอรี่ครับ ทุกคน ผมกินจะหมดกล่องแล้ว พังแล้วครับผมวันนี้ เมื่อกี้นะผมก็กินสุกี้แห้งไปผมแม่ทำให้นะผมก็ กินตอนดึกอยู่ประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับผมแต่เป็นสุกี้แห้งน้ำเอาสุน้ำเลย <laughs> สุกี้แห้งหมูนะครับผม วันนี้ก็กินข้าวสายกินข้าวเย็นแบบสายจะเรียกว่าสายหรือเรียกว่ากินข้าวเย็นดึกกินข้าวเย็นดึกปกติผมจะกินข้าวเย็นไม่เกิน6 โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ครับผมจบไปแล้ว day 7นะครับบาย